กรณียมาตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสากโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมาเนสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสันละหุกโวติสันเตนทรโยจะนิปโกจะอาปคาโพกุเรสุอนันุเกโทนาจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวัตเยงสุขิโยวาเคมิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัจฉิมาราสกาอนุกทูราเททาวาเยจาเททาเยจทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิกุเพธนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานานยมันยาสตุขมิชัยยมาตายทานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเกเอวัมปิสะพระภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตันจะสัพพโรกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโทเอตังสติงอธิไทยพรหมเมตังวิหารังอิธมาหุเตเทนจานุปคัมมสีระวะทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนาอิชาตุคาภสยังปุนเรติติ กรณียมาตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสากโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมาเนสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสันละหุกโวติสันเตนทรโยจะนิปโกจะอาปคาโพกุเรสุอนันุเกโทนาจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวัตเยงสุขิโยวาเคมิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัจฉิมาราสกาอนุกทูราเททาวาเยจาเททาเยจทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิกุเพธนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานานยมันยาสตุขมิชัยยมาตายทานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเกเอวัมปิสะพระภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตันจะสัพพโร กาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโทเอตังสติงอธิไทยพรหมเมตังวิหารังอิธมาหุเตเทนจานุปคัมมสีระวะทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยเกทังนาอิชาตุคาภสยังปุนเรติติ กรณียมาตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสากโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมาเนสันโตสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสันละหุกโวติสันเตนทรโยจะนิปโกจะอาปคาโพกุเรสุอนานุเกโทนาจะโกทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวัตเยงสุขิโยวาเคมิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัจฉิมาราสกาอนุกทูราเททาวาเยจาเททาเยจทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิกุเพธนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานานยมันยาสตุขมิชัยยมาตายทานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเกเอวัมปิสะพระภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตันจะสัพพโรกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโทเอตังสติงอธิไทยพรหมเมตังวิหารังอิธมาหุเตเทนจานุปคัมมสีระวะทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยเกทังนาอิชาตุคาภสยังปุนเรติติ